สวัสดีค่ะพบกับ Two Zister นะทุกคนอันนี้เราก็สู่ช่วง Zister Reaction กันอีกครั้งหนึ่ง ไม่ได้มาทำนานแล้วเหมือนกันตื่นเต้นนี้ที่เราจะมาถ่าย Reaction เนื่องจากว่ามันมีเพลงอยู่เพลงหนึ่งที่เขาเพิ่งปล่อยมาน่าจะเมื่อวาน และมันเป็นเพลงที่ เราได้ยินผ่านๆแล้วเราก็ รู้สึกติดหูยังไงไม่รู้ นั่นก็คือเพลง Ohm <laughs> โอมของพี่ๆแก๊ง HIWWHEE Official ที่จะมีแม่มีเฉลิมศรีพี่นิสาพี่เอกแคลร์แล้วก็มี นั่นมีพี่อีก 2-3 คนอันนี้ ที่พอนึกออก แต่ประเด็นสำคัญคือเพราะว่าเราเคยเห็น teaser ผ่านๆแล้วมันคือ มีคนที่เรารู้จักอยู่ด้วยคนหนึ่งนั่นก็คือพี่เจษ เห็นมันมีเทปหนึ่งที่พี่เขาต่อปากต่อคำกับ พี่เอแคร์แล้วรู้สึกว่าว่าว่ะ ชอบจริงๆนะเคมีมโดนอ่ะ แล้วเราเห็นว่าพี่เจษเขาแบบ ได้มาเป็นพระเอก MV ให้กับเพลงนี้เราเลยแบบ ตั้งรอดูดีกว่าอะไรอย่างนี้แล้วมันก็มาแล้วนะคะกับเพลงโอมแล้วทีนี้ ตื่นเต้น คนคะฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องเราแล้วก็อยากให้ react เพลงไหนก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับทุกคนก็ขอบคุณที่คอยติดตามให้กำลังใจช่องเรามาตลอดนะครับผมไปเราไปดูเพลงใหม่ของพี่ๆแก๊ง HIWWHEE กันดีกว่ากับเพลง โอม โอเคพร้อมแล้วไป3 2 1 let's go ไป โอ้พี่เจษ มาหล่อเกิน พระคุณ โอ้โหของกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกระบวนนี่ EXO-L เหมือน อู้ อู้ อู้เดี๋ยวนะ แม่โอ้รุนเลิศเลิศปังมาก
Hey PPY เห็นแล้วเธอละลายฮะมันโดนใจสอดใส่มาได้เลย
อู้
Come on come on let's get turn on มาคุยกันก่อนลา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 ว้าวก็คนมันเทสมากมากเลยพี่สาวว้าวว่าแตวอล์กแบบน้ำวอล์กแล้ว
แม่ เลิศ อู้แม่ เลิศ โอ้
ว้าวว้าวอยากเห็นเธอใส่กางในสีขาวอ้าวเล่นของสักทีมันจะดีไหมแล้ว
โห แม่ มันเลิศอ่ะลุกอ่ะ
สยบรัก
อู้ความแบบท่องคาถามนต์เวอร์ โอ้โห โอ้ย แม่ ชอบชุดมากอ่ะชุดปังมาก มันต้องอย่างเงี้ยแม่ เฮียเพลงหนุกอู
โอมาชิกิดะขอสักทีได้ไหมคะหรือต้องท่องอาราหะหรือต้องเต้นราตาตาชอบแบบไหนหรือเพคะทำอะไรจะชอบอะลองสักทีเอาสักทีชิมสักทีดีไหมอะ
เอ อ เออ พี่เจดก็มาแบบเจ๊กๆหล่อๆอ่ะ เฮีย อู้ โอ้ขนลุกอ่ะ พี่เจด เฮีย แล้วทำไมพี่เจดกูต้องนุ่งผ้าเตี๋ยววะ เอ็กโซเอ็กโซ เออ เออ เฮีย ว่าถ้าเต้นใน TikTok อ่ะ ต้องเด่น ชอบอ่ะมุมถ่ายกล้องอ่ะมันแบบดูขลังไปเลยอ่ะชอบ เออ เออโอ้ my โอ้เป็นดาวเลยเหรอ โอ้ โอ้ฮ่าฮ่า โอ้ยโอ้ย คำว่างูของจริง ไปบ้าน โอ้ เฮีย เฮีย เอาไบเบิลมาด้วยเหรอ เอาแล้ว เออ เออ เออต้องอย่างเงี้ยเพลงอ่ะ ขนลุก เพลงดูมนต์ขลังเกินแม่ เออ เออให้มันได้อย่างนี้สิแม่เออ โอเค กลับเข้าลงมา เพลงแม่ยังไงก็แม่ว่ะขนลุก บทสวดแบบ เรียกผู้ชายให้แบบมาหลงมารักได้เออเฮ้ยแต่ แม่เอาจริงนะ ชอบความที่แบบเนื้อเพลงแม่คือแบบสามารถเลี่ยงให้คำที่แบบมัน ดู18บวกหรือไม่18บวกได้อะแบบ ไม่ต้องเซ็นเซอร์อะเออถ้าเต้นอะถ้าเต้นใน TikTok เยอะๆแล้วว่าเดี๋ยวมันต้องเป็นไวรัลใช่ แต่ที่ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือพี่เจ โอ้พี่เจดกูหล่อไปไหนก่อนพ่อ เออ อะไรนะความคนลงคนหล่อ อะไรคือความนุ่งผ้าเตี่ยวสีขาว พ่อจ๋า ไม่พูดไม่ได้ก็คือ costume แม่ๆแต่ละคน oh my god costume ของอะไรนะพี่นิสาใช่ไหม นึกถึงเนี่ยอะไรนะไอหนัง อะไรเอ็กซูมาใช่ไหมของเกาหลีอ่ะที่เขียนยันแบบ ไอเต็มตัวเลยอ่ะ เก๋ดีแม่ มันดูแบบแอบน่ากลัวแต่ก็มีความแบบว่ะมันเลิศมันดี อะไรนะ ของแม่มิก <laughs> ชอบอ่ะสีทองอลามมาก ความแบบมันดู จะโป๊ก็ไม่โป๊แต่ก็ดูวิววิวเหมือนกัน แหม ซีนเซลอะไรนะ <laughs> ขาวๆนี่คือแบบ มันไม่เซ็นเซอร์ใช่แต่คือมันไม่ติดเหลืองอ่ะชอบองค์แม่ความแบบใส่เสลี่ยงมาเลยค่ะ จริงๆก็มันจะมีพี่อีกคนหนึ่งอันนี้ไม่รู้ว่าพี่เขาชื่ออะไรแต่ชอบความท่อนที่แบบ แท่นบูชาเป็นแบบโอ้โห my god แฟชั่นมันคือแบบลุค ดูดีมากดูแล้วฉันนึกถึงเลดี้กาก้า ที่คนหนึ่ง อันนี้ก็ต้องขอบอกก่อนว่าเพราะเราไม่ได้รู้จักกับแม่ๆในแก๊ง HIWWHEE ทุกคนนะอาจจะผ่านๆตามมาบ้างแต่คือก็แบบเคยผ่านๆมาบ้าง <laughs> มันจะมีแม่อะไรนะพี่อีกคนนึงซีนอ่างความองค์แม่แบบ เอาสิแต่
Wow.
พี่เจเด้ย โอ้เนาะหมดคำสิว่าแต่ชอบซีนที่เป็นอะไรนะ ซีนที่แบบเต้นรวมกันตรงอะไรนะกลางบันไดที่แบบถ่ายมุมเสยบนอะแล้วแบบหมุนรอบๆอะ ชอบอะ เจ๋งดีแล้วคือแบบ ขังไม่ไหว แต่ที่เราไม่พูดไม่ได้เลยอีกอันหนึ่งก็คือ ไบเบิล โผล่มาไงก่อนคือแบบโผล่มาไม่เยอะแต่คือ ตก อ้าย แม่ไปเอาไบเบิลมาได้ไงก่อนคือซีนน้อยแต่ได้ซีนเวอร์ค่ะจบไปแล้วสำหรับการ react เพลงโอม <laughs> สุดๆเพลงแม่ติดอยู่นะฟังแล้วติดอยู่นะชอบ อย่าลืมทุกคนไปกดไลค์กดแชร์ให้กับเพลงของแม่ HIWWHEE ด้วยนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องแล้วก็คลิปขอบคุณที่ติดตามเรามานะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย